สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายสุขุทุกคนครับ มื้อนี้ ได้นั่งรถเข็น นั่นรถยูนะพี่น้องรถโรงพยาบาล หรือว่ารถใหม่ ได้มาโต้ลม ได้มาพึ่งแดดอยู่ทั้งหน้าบ้าน ตั้งแต่ลมป่วย ตั้งแต่ไปหาหมอวันที่สี่ วันพุธที่สี่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น กลับมาบ่ฮอดบ้าน ไม่ได้บอกพี่น้อง ลม มีแหงมาให้พี่น้องไปหับเอาอยู่ที่ หนองเรือ จากนั้นมาก็ นอน ป่วยอยู่บ้าน มันป่วยอยู่บ้านก็ไปหาหมอ ชุมแพ ตามเสียที่เสียกัน ขอนแก่นก็นัดเดือนหน้าอีก โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เรื่อง ศูนย์หัวใจ เออ มื้อนี้ก็ เออ โดนโดน เป็นเวลาตั้ง วันที่ สิบเจ็ดแล้วมื้อนี้ก็เดือนกว่า ที่ลมป่วยมา ว่าสิบ่ยังพี่น้อง อันนี้ว่าสิบ่ยัง สั่งพี่สั่งน้องเบิดทุกคนทุกคน สิว่าสิบ่ยังแต่ว่า ก็สิอยู่ฮอดมื้อใดก็ อยู่ฮอดมื้อนั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสู่พี่น้องฟัง มื้อนี้ แอดออกมานั่งข้างนอก เดือนกว่าพี่น้อง เดือนกว่าบ่ได้เห็นหน้าบ้าน เมื่อออกมานั่งหน้าบ้าน ต้นไม้พี่น้อง ต้นนกต้นไม้น้ำหน้าบ้านนะยัง ไม่ใช่พี่น้องเบิ่ง ต้นนกมี ตัวใหญ่ใหญ่ มันสุกแล้วล่ะพี่น้องที่ว่า นี่แตกเหือบแล้ว หอยเพิ่นมาตัดออก เพิ่นเมียนเฮียนเมียนสารพี่น้อง หอยเพิ่นเมียนเมียนสาร ฟังเพิ่น เป็นจังปัง ต้น ไอ้ ผักขาเอ็ดที่ปลูกไป ตั้งแต่ ดุนๆตัดออกเบิดพี่น้องเปลี่ยนเบิดเลย เพิ่นเมียนเหียนเมียนซานเพิ่นว่าเอ็ดสิบ่ยัง ให้ฟังนี่ก็ ต้นไม้ ต้นไม้ หรือว่า ต้น ไอ้ ต้นดอกไม้ไปวัดนะพี่น้อง ปลูกไว้ ตั้งแต่เอ็ด ตั้งแต่เอ็ดบ่ทันได้ ยี่สิบกว่าปี ปลูกไว้บ้าง เพิ่นก็ตัดทิ้งเบิดพี่น้อง แปลนเอิดเถิดเลย เออ เอาเพิ่นเมียนเฮียนเมียนซานเพิ่นว่าสิบ่หยัง เพิ่นก็พากันเอาโต๊ะ เพิ่นก็พากันเอาโต๊ะ อยู่วัดอยู่หยังมาเต็ม ต่อสายนอกสายไฟ อืม
สี่กิโลนะคะ
ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกพี่น้อง
ขายกันเพียงห้า
เพราะว่าเฮาก็สั่งพี่สั่งน้องคือกันว่า
จะซื้อหาก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้
ให้เอาศพไว้
มันแก้ว
สามคืนพุ่น
หวานกรอบสี่กิโลห้าสิบบาทมันแก้วตะเภาวันนี้เรามาขายกันถูกๆถูกเป็นพิเศษกันเลยค่ะ สี่กิโลนะคะสี่กิโลเราขายกันเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
มันเผา
มันแก้วตะเภามาแล้วค่ะมันแก้วตะเภาหวานๆทานอร่อย
มันเผาบ่ระเบิด
มันแก้วตะเภามากันใหม่ๆสดจากไร่
นี่แหละพี่น้อง
สี่กิโลนะคะสี่กิโลเราขายกันเพียงห้า
สู้ไป สู้ชีวิตไปเขาหมดมือตายพี่น้อง อืม มันคือคำโบราณเพิ่นว่าอยู่ดีครับพี่น้อง มีเงินมันก็ว่าพี่ว่าน้อง คันบ่มีเงินบ่อึด คันมีเงินบ่อึดแต่ผู้เอิ้นใส่ บ่อึดแต่ผู้ถาม คันบ่มีเงิน แม่นขี่รถสากสิบคันคนก็บ่ถาม เฮาก็บ่น้อยใจดอกพี่น้องเพราะว่าเฮา เฮาก็อยู่ตามภาษาเฮา แล้วเฮาก็บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดแล้วก็บ่ บ่ได้ไปอิจฉาไผทั้งนั้น ไผสิมีสิจนก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิถามบ่ถามแล้วแต่เพิ่น นี่นางอยู่หน้าบ้านนี่พี่น้อง สังเกตเบิ่ง ที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ ก็ยังพี่น้องรู้ละ มันมีเงินบ่อึดแต่บ่สิเบิ่งสิแยง ขนาดน้องก็ยังบ่เบิ่งเนาะ ขนาดลูกก็ยังบ่เบิ่ง ร่างเลยซั่น อันนั้นลูกนั่นก็คือ บ่ได้เลี้ยงเขามา พี่น้องพี่น้องให้เข้าใจ เลิกลากันกันแต่เขาน้อยๆอยู่ แม่เขาเป็นผู้เลี้ยง เขาก็เลยบ่ได้สนิทสนมปานใด นี่คือเหตุผล อืม แล้วเขาก็มีภาระ ภาระเขาก็หลาย เขาไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพเขาก็ไปซื้อบ้านซื้อรถ จ่ายค่างวดรถจ่ายค่าบ้าน พี่น้องเข้าใจพี่น้องถามหลาย ส่วนน้องชายนั่น คือบ้านเขาที่นอนอยู่เสมอนี่ บ้านแอด พี่น้องเมตตาก็ซอยนี่เด้อ นั่นล่ะ อาเพิ่นตกกับหัวเบิด นี่ล่ะ นี่ พุ่นถล่มเล่าพุ่น นี่ก็บ้านแอดพี่น้อง เออ อยู่ดีไม่แห้งแข็งแห้งก็จะยับไปพุ่นละ ติดกำแพงวัดพุ่น เราสู่กันฟัง นี่คือภาพจริง แม่แดงคนเดิมเพิ่นก็มาเห็น หรือว่าดอลลาร์ชาแนลก็มา แล้วก็พระรวยมันก็มาเห็นสภาพ ว่า อาจารย์ อ่า อ่า เบาแหลมพระรวยมันก็มาเห็น หรือว่าอาจารย์เจียนนาดี เพิ่นก็มาเห็นสภาพบ้าน อืม เอาเบาสู่กันฟังนั่นล่ะ โอ้ย อยู่ทางนอกก็เย็นดีอยู่พี่น้อง นอนอยู่ทางใน เจ็บดากเจ็บก้น ออนไลน์ เป็นเวลาเดือนกว่า นี่ละพี่น้อง ผู้หักก็มี ผู้หัก ผู้หักก็มีผู้สังก็หลาย ผู้หักก็มีผู้สังก็หลาย อดไว้เด้อ ทวีเอ้ยมึงอย่าเฝ้าตาย มึงอย่าเฝ้าลม ลมเมื่อใด คนจะเหยียบย่ำ แล้วพี่น้องก็ ยังดีอยู่ ที่มีพี่น้อง เอฟ ซี คนหัก คนหักก็มี เอ่อคนสั่งก็หลาย เอ่อคนล้มเมื่อใด เขาก็จะคอยเหยียบย่ำเมื่อนั้น อดไว้ อย่าสิล้ม ล้มได้ฟื้นได้ เออฟื้นได้ทุกมือนี้ย้อนพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งนั้น บ่ย้อนผู้ใด นี่คือเว้าความจริง ฝากพี่ฝากน้องสุขุสุคนพี่น้อง เอฟ ซี เป็นบุญกุศล ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่ แอดมีพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญ สายบุญ ทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทย ที่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ซอยกัน ให้ความหักความเมตตา ทุกบาททุกสตางค์ ทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจ ทุกแรงศรัทธาของพี่ของน้อง <coughs> เป็นยาชูกำลังให้กับแอดทวีคนเดิม <coughs> หากว่ามี พี่น้อง เอฟ ซี มาเป็นยาชูกำลังให้ คงจะไม่มีมื้อนี้ คงจะไม่มีวันนี้ คงจะไม่ได้มานั่งเว้าให้พี่น้องได้ฟังกันอีก อยู่ได้ ฟื้นได้ย้อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน แรงใจจากพี่จากน้อง แรงศรัทธาจากพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งเมืองนอก แรงศรัทธาจากพี่น้องทั้งกรุงเทพ และทั่วฟ้าเมืองไทยที่ซอย เป็นยา ที่ซอยแอด แอดมีกำลังใจย้อนพี่น้อง เอฟ ซี นี่ว่าออกจากใจจริง ออกใจจริงเลย พี่น้องเฮ็ดบุญ พี่น้องทำดีก็คอยกลับคืนให้พี่น้องร้อยเท่าพันเท่า จงประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อขอสวรรค์สันฟ้าเทวดาเพิ่นเมตตา ให้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงจะประสบแต่ความเจริญเจริญ ผู้ใดเพิ่นคิดจึงใดแล้วแต่เพิ่น คือจึงว่าล่ะคนฮัก คนสร้างก็หลาย คนฮักเอ่อ
เอาผมนี่ผมนี่
คนฮักก็มีคนสร้างก็หลาย
ถูกแล้วทุกตอย
ก็ยังว่าน่ะพี่น้อง นะครับเอา เอาไว้เป็นกินอีกก่อน มันสุกก็เอาต้อยเนี่ย
โอ้ย
ต้อยไปกินเนี่ย
บ่ได้ปัญหากับว่า
มันสุกสองหน่วยเราสอง
รถ
ว่าจะไปฝากคุณหมออยู่ จักหน่วยอยู่อยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นศูนย์หัวใจพ่อกับพุ่นอยู่อยู่ชั้นหก นี่ว่าจะไปฝากเพิ่นอยู่จักหน่วยอยู่ มันสุกแล้วเด้ มันสุกแล้วเด้มันแตกแล้วเด้
มี
ต้อยเนี่ย
เอารถ
นะ ได้เลขตัวใดวันนี้เลขออก
โอ้ งวดเลขงวดนี้ว่าเขาได้ฝันอิหยังเลยยากทั้ง ว่าถวายรถพระล่มสองเที่ยพุ่น
ผู้ใด
ปวดขามุนเบิดทั้งสองขาพุ่น
เอา ไปเฮ็ดจังไดให้เราล้ม
หลีกหมาหมาอยู่เงี้ยนน่ะ
โอ้ย นี่ บ่ระวัง
นี่ต้องไปหนีโดยต้องเล่ากันนี่
อันนี้ บ่ระวังเนาะเฮ็ดหยังก็ได้
เอาผู้ผู้ใดก็ตายลูกมียอมมาสิ
โอ้ครูครูบอมเด้
อืม
ครูบอมแล้วหัวใจ ล้มเหลวล้มไปเอาเตะบอล นั่นตายมันเอาศพมาบ้าน เอาแค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อ ดีแมงทุกคนทุกคน ว่าจะบอกมีไปฝากคุณหมอ โรงพยาบาลศูนย์สั้นหก ศูนย์หัวใจที่เพิ่นซอยค่ายาเอ็ดสองพันบาทเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นมีเมตตากับเอ็ดสำใดโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น แอดบ่มีเงินเพิ่นซอยขนาดบ่แม่นพี่แม่น้อง ขนาดบ่แม่นพี่แม่น้องพี่น้องคุณหมอโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ศูนย์หัวใจชั้นที่หก ซอยเงินเอ็ดสองพันบาทเพิ่นเด้ นี่ว่าจะเอาไปฝากเพิ่น บักมี สองหน่วยมันสุกแล้ว เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามารับชมขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเจริญเจริญกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ